วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา บรมราชินีนาถ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร พระราชทานพระวโรกาสให้นายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เฝ้าถวายพระพร เนื่องในโอกาสเทศกาลตรุษจีน ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน มีสายสัมพันธ์อันใกล้ชิดตั้งแต่ระดับประชาชนจนถึงระดับพระราชวงศ์ โดยยังประโยชน์ซึ่งกันและกันมาอย่างยาวนาน และพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี มีส่วนในการกระชับไมตรีจิตมิตรภาพของทั้งสองประเทศให้เพิ่มพูนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมาทรงใช้การจัดงานแสดงดนตรีและวัฒนธรรม สายสัมพันธ์สองแผ่นดิน เสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยทรงมุ่งมั่นฝึกฝนกู่เจิ้ง ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีจีน เพื่อร่วมแสดงกับศิลปินชาวจีน ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน จนได้รับการยอมรับและชื่นชมในพระอัจฉริยภาพอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้โปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ร่วมมือกับองค์กร และสถาบันการศึกษาชั้นนำของจีน ในการแลกเปลี่ยนบุคลากรและการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์ วิจัย เทคโนโลยีและการแพทย์ ให้ก้าวหน้าเป็นประโยชน์แก่ประชาชนทั้งสองฝ่าย มาจนถึงปัจจุบัน